มีใครเคยถูกเพื่อนที่โรงเรียนแกล้ง จนอยากล้างแค้นไหม บัญชีสยอง Roblox Guest หกหกหก ว่ากันว่าบัญชีนี้ถูกวิญญาณสิงอยู่ รูปร่างของเขาคือตัวสีดำมืด และมีตาสีแดงสด และเขาก็ชอบปรากฏตัวในที่มืด ในฉายา Your Worst Nightmare ฝันร้ายที่น่ากลัวที่สุดของคุณ Guest หกหกหกมักจะปรากฏตัวขึ้นมา และแกล้งผู้เล่นในเกม จนบางคนหายไปจากเกมเลย แต่เขาไม่ได้แกล้งทุกคนนะ เขาจะเลือกแกล้งเฉพาะพวกคนที่ชอบมาบูลลี่ หรือรังแกคนอื่น เช่นพวกคนที่ชอบพูดคำหยาบคายใส่คนอื่น หรือพวกคนที่ชอบรวมหัวกันแกล้งคนที่อ่อนแอกว่า Guest หกหกหก จะคอยช่วยกำจัดพวกคนที่นิสัยไม่ดีทิ้งซะ เพราะความจริงคือก่อนที่ Guest หกหกหก เขาจะไป เขาก็เคยเป็นเด็กคนหนึ่งที่โดนเพื่อนคนอื่นรังแกมาก่อน จนเขาต้องการให้พวกคนที่ชอบรังแกคนอื่น ได้ลิ้มรสว่าการโดนคนอื่นรังแกมันรู้สึกยังไง แม้จะได้ช่วยเหลือคน แต่การแก้แค้นคนอื่นเป็นสิ่งที่ดีจริงหรือเปล่า ข้อคิดของเรื่องนี้ แม้การช่วยเหลือคนอื่นจะเป็นสิ่งที่ดี แต่การล้างแค้นด้วยการไปทำร้ายคนอื่น ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเหมือนกันนะ แล้วทุกคนล่ะคิดยังไงกันบ้าง ถ้าเจอใครที่มาแกล้งเรา แนะนำให้บอกผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้ให้มาช่วย และปล่อยวางจากความรู้สึกไม่ดีนั้น เพื่อความสุขของตัวเราเอง แต่ส่วนตัวที่เราเคยโดนบูลลี่มา ถ้าเราไม่ไปตอบกลับไปกรี๊ดหรือไปกลัวพวกคนที่มาบูลลี่เนี่ย เดี๋ยววันหนึ่งเขาก็จะเบื่อเรา แล้วก็เลิกแกล้งเราไปเอง มีใครเคยถูกบูลลี่เหมือนกันบ้าง ถ้าอยากระบายอะไร เม้นบอกเจมินได้นะ